วันนี้ผมจะมาสอนวาดรูปกันนะครับ
Shotgun body till the war's done. I don't care if they're around to take me back. Don't you know you're everything I had?
いらっしゃいませ皆さんこんばんはสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเริ่มกลับมากับผม Channel PST easylife นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการวาดรูปดวงตาอนิเมะกันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือดินสอ นะครับ ดินสอ กดนะครับ ยางลบ กบเหลา แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับแต่ผมไม่มี ก็ ซึ่งการวาดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบตาแบบไหนลายเส้นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมชอบตาคมๆตาแบ๊วๆผมไม่ชอบ เพราะตาแบบตาคมๆนะครับ ซึ่งคือดวงตามาออกแบบได้เอง นี่เป็นดวงตาพื้นฐานนะครับ โดยขั้นแรกถ้าเราจะวาดตาให้ตรงนะครับเราก็ต้องตีเส้นก่อน ถ้าเป็นกระดาษที่มีขีดๆอย่างเงี้ยจะดีมากนะครับมันกะระยะได้ถูก ตีเส้นแบ่งไว้ก่อนนะครับ นี่ก็2ช่องสัก4ช่อง โอเคครับ ประมาณนี้ นี้แล้วก็ลากโครงร่างของดวงตากัน อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้หักลงไปข้างล่าง ประมาณนี้ เติมรายละเอียดอะไรนิดหน่อยนะครับ เป็นตาของเรา นี่ก็ทำข้างซ้ายนะครับทำให้เท่ากับข้างขวานะครับ ซึ่งผมถึงแม้ว่าผมจะตีเส้นตาให้เท่ากันแล้วนะครับผมก็มีปัญหาในการวาดตาไม่เท่า ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นปัญหาโลกแตกที่แก้ไม่ได้จริงๆประมาณนี้พอเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ พอหน้าพอเท่ากันอยู่ นะครับ ก็ โอเค ทีนี้ก็เริ่มใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ก็ถ้าว่าดวงตาจะทำเป็นตัวยูนะครับตัวยูลงมาอย่างนี้ ตาเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆโอเคนี่ก็ใส่รายละเอียดในตาครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่ผมชอบ นี่คือการวาดตาพื้นฐานจะเป็นตาตัวละคร หญิงผู้ชายเนี่ย ใส่รายละเอียดไปนิดหน่อยนะครับ อ๋อใช่ตอนตัดเส้นรายละเอียดได้ใช้เป็นดินสอกดแทนนะครับผมขอโทษผมลืม ผมไม่ได้วาดนานมากๆแล้ว ตั้งแต่ลงคลิปล่าสุดวาดรูปเลยวาดรูปสึกษาก็ไม่ได้วาดอะไรเลย มารื้อฟื้น มันใช้ดินสอกดเพราะว่าดินสอกดมัน คมมันแหลมมันตัดเส้นได้ง่าย สวย ก็ประมาณนี้ เป็นตาพื้นฐานนะครับต่อไปจะเป็นตาที่ผมถนัดวาดเป็นตาผมเป็นตาลายเส้นของผมเองเลยครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เห็นความแตกต่างว่าผมจะมีขีดด้านหน้านิดหนึ่งและขีดด้านล่างตาจะค่อนข้างจะคมกว่านิดนึง นะครับ ขออภัยนะครับ CP ค่อนข้างจะตกอย่างเห็นได้ชัด โอ้เบี้ยวด้วย ขออภัย ก็ประมาณนี้ ที่ถนัดนะครับ ลงสีแรงเงาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันจะเบี้ยวๆหน่อยขออภัยจริงๆครับ ก็นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ นะครับ นี่จะมาลองวาดนี่กันนะครับ นี่เป็นหน้าที่ไม่ได้ร่างโค้งหน้า ไม่ได้ร่างโค้งหน้าก่อนนะครับ ค่อนข้างจะยาก พอสมควรเลย ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อนข้างจะงานเผาเลย คือผมต้องบอกว่าฝีมือผมตกมาก โอ้ย ก็คงจะพอเข้าใจนะครับ คือ แล้วสรุปง่ายๆก็คือ กะระยะตาให้ตรงนะครับ วาดได้แบบที่เราชอบเดี๋ยวผมจะลองวาดแบบอื่นบ้างนะครับ นี่จะเป็น ตาแบ๊วแล้วนะครับ ตาแบ๊วๆแล้วไปออกโค้งๆอย่างนี้นะครับ โค้งๆ โค้งเลยนะแบ๊วๆ แล้วก็มันจะตาก็จะแบบกลมๆนะครับ มันเป็นน่ารักน่ารัก ไม่ทราบว่านี่น่ารักหรือเปล่านะ ตาก็จะโตๆหน่อย ออร่าให้ตาก็ได้เยอะๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นตาแบบคมจัดๆเลยก็ได้ ตาคมกริบนี่ก็ ประมาณนี้นะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ さようなら。ありがとうございます。